กำลังชมไลฟ์จากแม่แจ่มครับ Thailand Live ฟังเสียงประเทศไทย วันนี้วันที่สองครับ ที่ผมร่วมกับทีมไทย พี บี เอส นี่มาสัมผัสกับความรู้สึกอารมณ์ วิถีชีวิต ความฝัน ความต้องการและเสียงเรียกร้องจากชนบท แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวานนี้วันแรกผมสัมผัสได้ ทั้งความฝัน ความพยายามถักทอความฝันของคนที่นี่ ไปสู่ระดับชาติและระดับสากล มาคุยกับคนที่นี่ที่ต้นน้ำ มาคุยกับคนที่นี่ที่ถัก ผ้าตีนจก ซึ่งเป็นมรดกวัฒนธรรมมันสำคัญยิ่งของที่นี่ วันนี้เช้านี้ผมตั้งหัวข้อจิบกาแฟดูแลนกเงือก มันเกี่ยวอะไรกัน เดี๋ยวสักครู่นะครับ จะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องจิบกาแฟดูแลนกเงือกที่แม่แจ่ม แต่ว่าความรู้สึกชัดเจนที่ผมได้รับเมื่อวานนี้จากการสนทนาตั้งวงคุยกับชาวบ้าน ผู้นำท้องถิ่น แรกทีเดียวครับผมไปที่ ศูนย์ ที่พยายามปกปักรักษา ปัญญาท้องถิ่นว่าด้วยผ้าตีนจก ผ้าตีนจกนี้ใครที่ไม่เคยเห็นจะไม่ทราบนะครับว่าเป็นฝีมือถักทอสุดยอดที่ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษของคนที่นี่ที่แม่แจ่มที่เดียวเท่านั้นครับ สวย ละเอียด สะท้อนถึง ปัญญาท้องถิ่น และความงามระดับโลกผมใช้คำว่าระดับโลกเพราะว่าผมไปมาแล้วครับญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกายุโรป ความสวยงามของฝีมือการถักทอโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนี่ผมเห็นผมไปที่หมู่บ้านไกลๆที่ไหนก็ตามนี่เขาจะพาไปดูฝีมือคนท้องถิ่นที่สามารถผลิตด้วยฝีมือสติปัญญาคนท้องถิ่น และมีค่าเพราะว่า รัฐบาลเอกชน ชาวบ้านจับมือกันเพื่อปกปักรักษามรดกแห่งนี้ ผมเจอกับชาวบ้านนั่งคุยกับคุณป้าคนรุ่นก่อนๆที่ฝึกปรือการถักทอผ้าตีนจกและถ่ายทอดบัดนี้ผมเห็นกับตาเลยนะครับถ่ายทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ทุ่มเท ต่อสู้ดิ้นรน เชื่อไหมครับ ว่ามรดกที่สำคัญขนาดนี้เนี่ย ยังไม่ได้รับการเหลียวแลจากหน่วยราชการใดๆเลยครับ เอกชนก็ยังไม่ได้เข้ามา ที่จะใช้ประโยชน์จากของมีค่าลักษณะนี้ ผมจึงอยากให้ฟังเสียงจากหมู่บ้านจริงๆในเรื่องนี้ ติดตามทางไทย พี บี เอส ในรายการ ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่หกนี้ครับ Thailand Live ฟังเสียงประเทศไทยแล้วท่านจะได้ยินเสียงที่มีความหวังความฝันความกล้าความเสียสละ ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่จากคนไทยปัจจุบันที่หงุดหงิดง่ายสมาธิสั้น และถ้าไม่มีประโยชน์กับตัวเองจะไม่สนใจแต่นี่เป็นประโยชน์ของชาติครับ จากนั้นบ่ายผมไปที่ต้นน้ำ ต้นน้ำแม่วากซึ่งมารวมกับแม่น้ำแม่แจ่มและก็มาลงที่แม่ปิงเพื่อไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่คนไทย ตั้งแต่เหนือจรดภาคกลางนี่ต้องอาศัยเป็นสายเลือดแห่งชีวิต ที่นี่ต้นน้ำยัง อุดมสมบูรณ์ครับแต่ปัญหาคือชาวบ้านจะอยู่อย่างไรในเมื่อพืชหลักที่ทำรายได้หลักคือข้าวโพด เป็นประเด็นปัญหาทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งประเด็นการเมืองทั้งประเด็นการตลาดทั้งประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านกับพ่อค้า ผู้นำท้องถิ่น ตลอดไปจนถึงข้าราชการและถึงระดับประเทศ ที่นี่ความพยายามที่จะแก้ปัญหานี่เกิดขึ้นครับชาวบ้านมีความมุ่งมั่น ประกาศถึงขั้นที่ว่าจะหักดิบไม่ปลูกข้าวโพด แต่ต้องมีของมาทดแทน ถ้าฟังเสียงไลฟ์เมื่อวานนี้จากต้นน้ำที่ผมพาไปนั่งที่สะพานเพื่อพูดคุยกันและเดินคุยกับผู้นำท้องถิ่นในเรื่องเหล่านี้ จะเห็นประเด็นทางออกทางแก้ความรู้สึกของชาวบ้านอย่างชัดเจน ฉะนั้นอยากจะให้ย้อนไปดูคลิปไลฟ์เมื่อวานและติดตามดูทางไทย พี บี เอส เช่นเดียวกันแต่เช้าวันนี้ครับ นอกเหนือจากข้าวโพดที่นี่กำลังพูดถึงพืชที่จะมาทดแทนที่นี่แม่แจ่มเรื่องกาแฟไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่า ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้า ได้เริ่มต้นช่วยให้คนทางภาคเหนือเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่น มาเป็นพืชทดแทน กาแฟเป็นหนึ่งในนั้น ขณะเดียวกันก็มีเสาวรสมีไผ่ ซึ่งวันเช้าวันนี้ผมชวนคุณสมเกียรติซึ่งเป็นผู้นำชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่กับที่นี่และต่อสู้หาทางออกให้กับชาวบ้านที่นี่ด้วยครับสวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณที่มาจิบกาแฟแล้วก็ดูแลนกเงือกด้วยไม่เกี่ยวกันยังไงครับกาแฟกับนกเงือกที่แม่แจ่มนี่
ครับ ครับเอ่อ ไอตัวกาแฟเนี่ยฮะกากาแฟเนี่ยไอมันเป็นพืชที่มันเขาเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมฮะจะฮะ
ครับ ครับ
ก็เวลาปลูกเนี่ยมันต้องมีไม้ร่มเงาอยู่ด้วย
อืม
ครับมีไม้ร่มเงาอยู่ด้วยอยู่ด้วยถ้าถ้าปลูกปลูกแบบ
ฉันจึงต้องปลูกต้นไม้มาคู่กับกาแฟ
ครับใช่ถ้าปลูกแบบโล่งๆเนี่ย
อ่า
ตายฮะ
อ๋อ
มันมันมันต้องมีไม้ร่มเงาด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เอ่อ เป็นพืชที่มันถือว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนอกจากเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยมันยังเป็นสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับณ
ครับ ครับ อืม
ณเวลานี้เนี่ยกาแฟทั้งอำเภอเนี่ยนะครับออกไปประมาณเป็นสารนะครับห้าสิบตัน
ครับ อืม
สารนะครับห้าสิบตัน
ครับ สาร
สารซึ่งถือว่ากาแฟแม่แจ่มเนี่ยเยอะมาก
ห้าสิบตัน ครับ
เยอะมากโดยที่คนแม่แจ่มเองเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะกาแฟบ้านตัวเองเนี่ยมีมากขนาดนี้เชียวเหรืออะไรพวกนี้
เหรอครับแต่ว่าคนไปทำ
ครับ แล้ว
branding ทำยี่ห้อนี่ก็
ครับ เอามาจากที่นี่เยอะครับ
เอาไปที่ทั้งนั้นแต่มีแบรนด์แม่แจ่มไหม
ยังไม่มีเลยครับจะฮะ
อ่านี่ไงทำไมไม่ตั้ง
ไอตัวนี้ครับครับ
เออแล้วเนี่ยที่เนี่ยคุณสมเกียรติอุตส่าห์เอากาแฟนี่นี่นี่เขาเรียกอะไรกาแฟ
ครับยัง ครับใช่ครับ ครับ
นี่ชื่ออะไรละ
อ่า นี่เป็นกาแฟบ้านโป่งสีแยงครับ
โป่งเสียง
ครับซึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีนกเงือกอยู่นะครับพื้นที่แล้วก็มีน้กเงือกแล้วก็มีลิง
โอ อ๋อมันโยงกันตรงนี้
มือขาวด้วย
โยงกันตรงนี้กาแฟกับนกเงือก
ครับใช่ครับครับทีนี้ไอ้ตัวบ้านโป่งสีแยงเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่เขาไม่ปลูกข้าวโพดเลย
อืม ครับ
แล้วเขาดูแลรักษาป่าดีมากแล้วหมู่บ้านชุมชนตรงนี้เนี่ยเนี่ย
อืม
สงวนนกเงือกเนี่ยอยู่อยู่อยู่ด้วย
อืม อยู่เยอะไหม
ครับอยู่ที่ประมาณห้าหกตัวนะครับ
เหรอเรามานั่งดูนี่มันจะบินมาให้เราดูไหม
ครับอยู่ตรงนั้นนะ อ่าเป็นบางช่วงจังหวะนะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไปในหมู่บ้านเนี้ยสิ่งแรกที่เราได้ยินคือเสียงลิงเสียงชะนีอะไรพวกนี้ว่าว่าว่าตลอดเลยครับหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยมีของจริงด้วยยังมีอยู่หมู่บ้านแบบนี้
อื ม อ๋อเนี่ยครับ อ๋อธรรมชาติยังสมบูรณ์มากเลย ครับ
แล้วไอ้กาแฟเนี่ยเขาจะปลูกตรงใต้ร่มไม้
อื
ครับเขาก็ปลูก
ม
ใต้ร่มไม้แล้วก็มีความสูงที่บ้านโป่งสีแยงอยู่ที่ประมาณพัน
ฉะนั้นนกเงือกมาเกาะมาเกาะบริเวณ
ครับ
ไร่กาแฟได้
ได้ครับได้อยู่ด้วย
เออเออภาพนี้จะสวยมากเลย
สวยครับแต่ว่าเราเราต้องเดินห่างจากหมู่บ้านไปหน่อยหนึ่งครับแต่ว่าในส่วนพวกลิงชะนีต่างๆเนี่ยเวลาเราไปหมู่บ้านนี้เนี่ย
ครับ ครับเออ ฮะ
เราจะได้ยินเสียงของมันเลย
โอ
ครับเสียงชะนี้เสียงอะไรร้องตลอดอันนี้คือกาแฟดังนั้นไอ้ไอ้ใต้ต้นไม้ที่นกเงือกอยู่เนี่ย
อืม ครับ
นะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยก็ก็จะมีกาแฟอยู่
เออ
ครับเขาก็ปลูกกาแฟไว้ตรงนี้ดังนั้นไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างนกเงือกกับ
อืม ครับ
กาแฟเนี่ยมันก็อยู่อยู่ด้วยกันได้
ใช่
ครับไอ้ตัวนี้ครับ
มนุษย์อยู่กับมนุษย์อยู่กับธรรมชาติอยู่กับนกเงือกได้แล้วก็สามารถจะดำรงชีวิตด้วยกาแฟได้
ครับ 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 ครับใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้ที่จะทำให้สูตรเนี่ยเป็นสูตรของความอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ครับ ครับ อย่างสันติครับ
เออ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกาแฟที่เอาไป cupping แล้วเนี่ย
ครับ
ถือว่าอยู่ชั้น เกรดคุณภาพสูงแล้ว
พรีเมียม
ครับพรีเมียมครับพรีเมียม
อืมอ๋อเออเออครับ
คือคะแนนเฉลี่ยออกมาแต่ละพื้นที่นะฮะจะอยู่ที่ประมาณแปดสิบขึ้นของบ้านโป่งสีแยงอยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์
ผมสีแยงนี่ สูงกว่าพรีเมียมอีก
ครับ
อืม
ก็ถือว่าถ้าถ้าแปดสิบขึ้นเนี่ยถือว่า
ครับ
พรีเมียมละไอ้ตัวนี้ดังนั้นหลายพื้นที่ที่เราไป
ครับ อืม
cupping มาประมาณห้าแห่ง
ครับ
ครับทั้งโป่งสีแยงทั้งห้วยผักกูดบ้านแม่มะลอบ้านแม่ขี้มูกน้อยนะ
ครับ
ครับ อ่ากาแฟเหล่านี้พรีเมียมหมดเลย
อ๋อ
แล้วซึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้เองเนี่ยคนอย่างผมเองเนี่ยผมก็มารู้ตอนหลัง
ครับ
เหมือนกันว่าเอากาแฟบ้านตัวเองดีขนาดนี้เจอเออครับ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเอานี่ไปไปไปทำการตลาดข้างนอก
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วไปตั้งชื่อใหม่
ครับตั้งชื่อใหม่
ไม่ใช่ปงเสียง
ไม่ใช่โป่งสีแยงไม่ใช่กาแฟบ้านห้วยผักกูดไม่ใช่กาแฟอันนี้
เออ เออเอาวัตถุดิบของเราไป
อันนี้มันมีเยอะมากครับ
เออ
แล้วที่สำคัญคือรสชาติของกาแฟแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
บางดอยเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับแต่กลิ่นหอม
ใช่ ใช่ใช่
บางดอยเนี่ยเนื้อกาแฟเนี่ยก็จะมีความ
ครับ อืม
ความละมุน
กรัมละมุนอืม
อยู่ในตัวของมันเอง
อืมอืม
อะไรครับบางครับ
ซึ่งมันมีค่ามากเพราะว่าผมเคยเห็นใน Starbucks เขาเคยโฆษณาบอกมัน
ครับ ครับ ครับ
กาแฟสุดยอดมันต้องมีรสเปรี้ยวนิดๆขมนิดๆ
ครับใช่ฮะ อ่าอาจารย์พูดถึงบริษัทเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
อ่าบริษัทอะไรนะครับ
Starbucks ใช่ไหม
สตาร์บัคบริษัทเนี้ยเอากาแฟที่บ้านแม่ขี้มูกน้อย
คิมุกน้อยนี่นะ
ไป มาซื้อทุกปีครับอาจารย์ฮะ
อ่าแล้วก็ประกาศเลยใช่ไหมว่าเขามาซื้อใช้ใช้ชื่อเขาเลยนะเขาไม่ได้ปิดบังอะไรนะ
ครับ ครับ มาซื้อใช้ชื่อเขาเลยครับ ไม่ได้ปิดบังครับ
เพราะว่าเขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาต้องการช่วยชาวบ้านด้วยไง
ครับ ครับ ครับใช่ฮะ
แต่ช่วยได้จริงแค่ไหนเราต้องมาดู
ครับ ครับใช่ฮะ
ผลจริงๆนะ
ครับ
อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ไปโฆษณาชวนเชื่อนะ
ครับ ครับใช่
เราอยากจะว่าคุณใช้ชื่อแล้วเนี่ยมันต้องของจริง
<laughs> ครับใช่ครับ
เพราะว่าบางบริษัทก็เอาแค่ไปทำซี
ครับ
เอส อาร์ คือโฆษณาชวนเชื่อว่าฉันได้ช่วยชาวบ้านแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ฉันเป็นบริษัทต่างชาติก็จริงแต่ฉันมาช่วยชาวไร่ฉันก็ไปชาวเขาที่แม่แจ่มแล้วช่วยแล้วเสร็จแล้วจริงๆไม่ได้เป็นกอบเป็นกำหรือว่าพ่อค้าคนกลางเอาไปทำประโยชน์ชาวบ้านได้นิดเดียว
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังใช่ไหมครับ
ครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ผมคิดว่าในแง่ของ ชาวบ้านเอง
ครับ
ก็อาจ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 จะต้องมีการอ่าเขาเรียกอาจจะต้องทำแบรนด์ตัวเองอะขายบ้างอะไรขายบ้างพวกนี้
ถูกต้อง รวมตัวกันสร้างแบรนด์ตัวเองแล้วก็สร้างอำนาจต่อรอง
ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ครับ ครับ
แล้วก็ขายภาพของแม่แจ่มไปทั่วโลก
ครับ ครับใช่กาแฟถ้าเป็นเชอร์รี่ณเวลานี้อยู่ที่สิบแปดถึงยี่สิบบาท
ครับ
ในปีนี้นะฮะจะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นกะลาเนี่ยก็ อยู่ที่ร้อยยี่สิบ
อืม
ห้าบาท
อืม
อันนี้
ครับ
ถ้าเป็นสารเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อยอ่าห้าสิบร้อยหกสิบมันแล้วแต่ว่าคุณภาพของแต่ละที่
อืม แล้วที่วันเช้าวันนี้เอามาชิมกันนี่มันคือยี่ห้อไหน
ไอ้ตัวนี้ วันนี้เนี่ยเป็นกาแฟของบ้านโป่งสีแยงครับที่ที่ที่มีนกเงือกอยู่แล้วมีสัตว์อยู่รอบๆบ้านเลยฮะจะฮะครับ
อ่า สุดยอด พอจิบไปจะมีความรู้สึกเหมือนถึงแม้ว่าไม่ได้ดูนกเงือกตอนนี้จะจินตนาการไปได้เลยนะ
ครับ ครับ จานจานดมดมดูได้ครับจานฮะ
ลองดูครับ ต้องเอากลิ่นก่อนเลยนะ
ครับ
ไหนดู
ดมดูได้ครับ หอมหอมมากครับไอ้ตัวนี้
เออจริงอ่ะเออจริงอ่ะ
ครับ แล้วผม
นี่ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าดมโดยสดๆก่อนที่จะ
ครับ ครับ
จิบเนี่ยนะมันมีกลิ่น
ครับใช่ครับอันนี้
เยี่ยมเลยนี่ถ้าทีวีมีกลิ่นได้เนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดมด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
เอาเป็นว่าผมดมแทน
ครับ ครับ
จริงๆเข้มจริงๆอืม
ครับ หอมครับ อ่า ของ ที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างวันนี้เนี่ยก็คือเป็นคั่ว
ต้องชงด้วยต้องชงด้วย
คั่วคั่วคั่วแบบอ่ากลางกลางเข้มนิดหนึ่ง
โอเคได้ครับได้ครับ
กลางเข้มนิดหนึ่งบางทีตอนนี้กาแฟคนมันชอบ อ่าอ่อน
อ่อนหรือเข้มไปเลยใช่ไหม
ชอบกลางหรือเข้มอะไรแบบเนี้ยทีนี้เราเราครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้กลางกลางเข้มนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เรากลางๆเราแบบกลางๆอ่ะเราเดินสายกลางเราต้องกาแฟแบบสายกลางดู
ครับเดี๋ยวชิมดูครับจะครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็คุณสมเกียรติจะ ชิมทุกวันนะว่าอันนี้เขาเรียก drip ใช่ไหม drip ใช่ไหม
ดริปครับแบบดริปครับ
drip นั่นแปลว่าหยดนะครับ drip เนี่ยแปลว่าหยดทีละหยดสองหยดครับ
ครับใช่ครับแบบครับ ครับ
ไหนดู
เอ่อ บ้านผมตอนนี้ผมกลับมาใช้กาแฟแม่แจ่มทั้งหมด
ต้องงั้นสิต้องงั้นสิแม่จำต้องใช้แม่จำสิ
ก่อนๆนะครับ ครับ ก่อนๆเวลาผมจะกินกาแฟสดเนี่ยผมต้องไปซื้อข้างนอก
อ่า
ซื้อในเครือข่ายที่ผมมีอยู่แต่ว่าแต่ว่าเป็นกาแฟจากชุมชนเหมือนกัน
ชุมชนเหมือนกันนะ
<laughs> แต่เป็นชุมชนที่อื่น
ครับ
แต่พอผมมาชิมกาแฟบ้านตัวเองดูป๊บ
อืมอืม
แล้วกลิ่น
ว่ามันอร่อยอ่ะเออรสชาติมัน
รสชาติอะไรเราเอ๊ะผมว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไปวิ่งซื้อข้างนอก
ถูกต้อง
เรามาคิดต่อว่าทำไมเราไม่ทำแบรนด์ของแม่แจ่มอะ
ใช่ครับใช่ครับอืมแม่แจ่มคอฟฟี่อืมอืม
อะไรพวกนี้ครับ ครับครับแบรนด์แม่แจ่มคอฟฟี่แล้ว by อาจจะมี by อ่าของ
อืม
อ่า บ้านห้วยผักกูด
ใช่ห้วยผักกูด
by บ้านแม่ซาบ้าน
ใช่ครับ
แม่ขี้มูกน้อยอะไรแบบนี้คือให้เครดิตกับในท้องถิ่น
ครับครับนี่แหละ ถูกต้อง
ตรงนั้นด้วยแต่ว่าเป็นแบรนด์หัวเดียวก็คือว่ากาแฟแม่แจ่ม
ถูกต้อง อืม ครับ
อะไรพวกนี้ครับ
อืม
อืม
เอาละเราลองดูนะครับ
ครับ
เพราะว่าการได้มาชิมกาแฟ สดๆจากของจริงที่แม่แจ่มนี่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หายากยิ่งนะครับ อืม นี่ก็คือบดมาแล้วนะครับ
ครับ
อืม อืม อ่า ครับ กล้องสามารถโคลสอัพเข้ามาดูฝีมือการชงกาแฟของคุณสมเกียรติคนที่นี่อยู่กับกาแฟ อยู่กับชาวบ้าน อยู่กับความเป็นไปการสร้างให้เกิด แบรนด์ความตระหนักเกี่ยวกับกาแฟจากแม่แจ่ม มีหลายท่านนะครับที่เอากาแฟ
น้ำ น้ำมันเย็นไปหน่อยนะครับ
ไป อขอน้ำอุ่นเลยอ่านี่เย็นไปหน่อยครับขอน้ำร้อนอุ่นเลยครับ
ครับขอ ขอเปลี่ยนน้ำร้อนอีกนิดหนึ่งพอดีเอามานาน
ครับ ครับมีหลายท่านเอากาแฟจากทางเหนือนี่แหละครับไปทำกาแฟอยู่ต่างประเทศคนไทยนะครับ
ครับ อันนั้นครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งในนั้นที่ผมรู้จักคุณฟูอาดี้พิศสุวรรณ
ครับ ครับ
ลูกชายคุณสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยก็ไปตั้งเป็นหลักเป็นแหล่งก็ช่วยซื้อกาแฟจากแถวนี้
ครับ ครับ
ไปผมก็เชื่อว่านั่นก็เป็นทางหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันถ้าชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา
ครับ
และมีกลไกเดี๋ยวนี้มีประชารัฐมีอะไรเข้ามาช่วยแล้วนี่รัฐบาลเข้ามาแล้วนี่นะ
ครับ ครับ
มันควรจะทำอะไรเป็นกอบเป็นกรรมเป็นกิจลักษณะที่จะช่วยได้
แต่ยังไม่ถึงที่แม่แจ่มฮะจะฮะ
ก็นี่ไงมันแปลกไหมล่ะ
ครับ
มันแปลกไหมครับว่ารัฐบาลบอกว่าจะมีการเปิดให้มีอินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านเคยได้ยินไหม
ครับ ครับ
ผมยังไม่ทราบว่าที่นี่มีป่ะนะอินเทอร์เน็ต
อ่าเริ่มเริ่มมีมีแล้วครับไปออกพื้นที่ไปติดตั้งกันละเร่งติดตั้งเลย
ใช่ไหมครับ อินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านได้มันก็ต้องเข้ามาถึงกาแฟทุกหมู่บ้านได้
ครับ ครับ ครับเขาติดติดติดตั้งเฉพาะหมู่บ้านที่ไฟฟ้าเข้านะครับจะ
เพราะ อันนี้ไง
ครับ
ไฟฟ้ายังไม่มีแต่อินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านมันมันฟังดูแปลกไหม
ครับ ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสเราก็จะไปเยี่ยมหมู่บ้านที่ยังไม่มีไฟฟ้าและดูซิว่านโยบายอินเทอร์เน็ตทุกหมู่บ้านกับไฟฟ้าทุกหมู่บ้านเนี่ยอะไรมันจะมาก่อน
ครับ อืม ครับ
<laughs> อะไรจะมาก่อน <laughs> อะไรกับ
พูดถึงไฟฟ้าเมื่อกี้นี้นะครับเอ่อบ้านโป่งสียางที่ว่าไฟฟ้าก็ยังไม่เข้า
อ่า ยังไม่เข้า
เขาใช้ โซลาร์เซลล์
โอ้
ครับเป็นแผงเล็กๆแล้วก็มีแบตเตอรี่อันหนึงก็ใช้
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยมูลที่ไทยรักป่าเขาไปทำอ่า
อืม
อ่าไหนนะ เขาเรียก
ครับ
ปั่นปั่นพลังไฟฟ้าจากน้ำอะครับ
น้ำด้วย
เขาก็ไปช่วยตรงนี้หนึ่งหนึ่งครับ
น้ำจากลมจากแสงแดดใช่ไหมครับอืม
ครับใช่ครับก็ใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กันไป
อืม
ครับเนื่องจากว่าหมู่บ้านที่เขาดูแลป่าดี
ครับ
ครับสัตว์ป่าก็ไม่ได้ไปอ่าล่าหากิน
อ่าฮะครับ
ครับครับนกเงือกก็มาอยู่ที่ว่านะครับก็ไปส่งเสริมให้และรวมทั้งกาแฟนี่ด้วย
ครับอืมครับเอาละน้ำเดือด
ในตัวนี้ ครับ
เดือดปุปุไปเลยครับ
ครับ
นี่ครับกาแฟมันมันต้องน้ำร้อนจริงๆนะร้อน
ครับ
ร้อนพิเศษด้วยนะครับไม่ใช่ร้อนธรรมดา
ครับ ต้องร้อนอยู่ที่ประมาณเก้าสิบถึงร้อยองศานะครับจะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้ย
อืม นี่ นี่ กล้อง close up ได้นะครับมาดู ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลิ่นผมก็ดมให้กลิ่นหอมมากมาก
หอมหอมมากเลยครับนะครับ
หอมมากมาก อืม แล้วมันกลิ่นธรรมชาติมันนะมันไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ
ครับ อินทรีย์ด้วยครับอาจารย์ครับ
อินทรีย์ด้วยอ่าต้องต้อง
เพราะว่าเวลาเขาเขาเขาปลูกเนี่ยเขาอย่างปลูก ใต้ร่มไม้เนี่ยคือเขาก็ปล่อยไป แล้วก็ใช้ใบไม้เศษไม้ที่ลงมาเนี่ยเป็นปุ๋ยแทน
อินทรีย์เลย
อินทรีย์เลย
ต้องเน้นตรงนี้เลย
ไม่มีสารเคมีแม้แต่นิดเดียวครับครับ
คุณสมเกียรติทราบไหมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีข่าวใหญ่มากเรื่องกาแฟ
ครับ ครับ
ศาลที่แคลิฟอร์เนียอเมริกา
ครับจ้ะ
มีคำสั่งว่า Starbucks และบริษัทขายกาแฟทั้งหลายต้องติดป้ายเตือนความเสี่ยงมะเร็ง
ครับ
จากกาแฟเพราะว่า กระบวนการทำกาแฟของเขาเนี่ยมันมีช่วงที่เอาสารเข้าไป
ครับ
และสารหนึ่งในสารนั้นเนี่ย ถูก ตัดสินว่ามีสิทธิ์ทำให้เกิดมะเร็ง
ครับครับ
ถ้าเราไปโฆษณา
ครับ
กาแฟแม่แจ่ม อินทรีย์ออร์แกนิก
ครับ
ไม่มีภัย มะเร็งด้วยเนี่ยยิ่งจะ
ครับ
เป็นแบรนด์พรีเมียมระดับโลกได้จริงๆเลย
ครับใช่ครับ
นะครับเขามาตรวจตรวจสอบได้ใช่ไหมมาตรวจเอ้ยจริงหรือเปล่าชาวบ้านปลูกนี่
เข้า ตรวจตรวจสอบได้เลยครับไปดูเราคือเราไปดูในพื้นที่เลยพาเดินดูเลย
เออ ผ่านนั้นดูได้นะครับอืมครับ
ครับใช่ครับเพราะฉะนั้น ผมเห็นแล้วก็หลายๆพื้นที่อย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมไปสำรวจ
ครับ
แหล่งกาแฟต่างๆทางอำเภอ
ครับ
แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านแล้วก็ไปดูในพื้นที่
อืม
นะฮะก็ เห็น อย่างชัดเจน
ครับ
ในเรื่องของการไม่ใช้ปุ๋ย
เป็นความพยายามจริงจังร่วมกันด้วยนะครับ
อินทรีย์ ครับเออไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับครับครับก็ปล่อยตามธรรมชาติแล้วดูแลเรื่องน้ำนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ใช่อืมอืมอืม กาแฟที่ชาวบ้านปลูกที่นี่ขายได้ไหมมีคนมาซื้อหมดไหม
ครับ
ราคาดีไหม
เอ่อซื้อซื้อหมดครับอาจารย์ฮะแต่ว่าหมายถึงว่าเอ่อซื้อหมดแต่ว่าราคาก็อยู่ที่อ่า
หมดนะอืม
ราคาอยู่ที่สิบแปด เออเชอรี่อยู่ที่สิบแปดถึงยี่สิบบาทที่ผมพูดไปแต่ต้น
เชอรี่อืม ครับ
นะครับก็ก็ซื้อหมดอย่างณเวลานี้เนี่ยที่กาแฟหลายๆพื้นที่ที่ผมไปสำรวจมาเนี่ยบางที่ขายหมดเลย
อืม อืม
คือตอนนี้มันมีเหมือนกับมีพ่อค้าคนกลางเนี่ยเข้ามาซื้อไปก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็ไปขายต่อเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
ใช่ไง
ครับแต่ว่า
แต่ชาวบ้านพอใจราคาได้ไหมล่ะพอใจราคานั้นไหมล่ะที่พ่อค้ามาซื้อ
<laughs> ครับครับ อ่า ณณณณเวลานี้มันยังไม่มีคู่แข่งในการเรื่องของการแย่งซื้อกาแฟเท่าเท่าไหร่แล้วก็
อืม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 ครับ ครับ
มันก็ก็อยู่ในระดับที่พอใจ
เขาจะพอใจอยู่นะครับเอาละจากนี้ไป
อยู่ครับ ครับใช่ครับ
จากนี้ไปเราจะต้องรออีกนานเท่าไหร่
อ๋ออันนี้ได้เลยครับอาจารย์ครับอาจารย์ชิม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ดูเลยครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ครับ
ยืนยันครับว่ากลิ่นหอมมากๆครับ สุดยอด
รสรสชาติเป็นไงครับอาจารย์ครับ
สุดยอด ไม่ได้แพ้ที่เราจ่ายถ้วยหนึ่งร้อยกว่าบาทที่กรุงเทพเลยนะ
ผมไปกินของ อ่าร้านใหญ่ๆนะ
อ่ะ
ครับเดี๋ยวเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปไกลๆ <laughs> ช่วยละ
ก็รู้กัน รู้กันรู้กันบอกบอกราคาก็รู้ว่าร้านไหน
แปดสิบบาท ช่วยละแปดสิบบาท
แปดสิบเก้าสิบร้อยห้า
แล้วมีเค้กมีเค้กชิ้นหนึ่งหมดไปร้อยยี่สิบทั้งหมด ไม่ต่างกันเลยครับหรือเออ
อันนี้ดีกว่า
รสรสชาติอันนี้ดีกว่าด้วยซ้ำไป
อันนี้ดีกว่ามันธรรมชาติกว่าด้วย
ครับใช่ครับอืม
นี่ แล้วอย่างเนี้ยถ้าขายในท้องถิ่นถ้วยเท่าไหร่แก้วกาแฟถ้วย
ครับ อันนี้เขาขายกันแค่ประมาณยี่สิบห้าบาท
เห็นไหม
ยี่สิบยี่สิบห้า
เห็นไหมว่าต่างกันขนาดไหน
ถูกมากครับแต่แต่ถ้าเป็นกาแฟเย็นก็ถ้วยประมาณสามสิบ
อืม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  อืม ครับ
ยี่สิบห้าสามสิบ
ครับ
ใกล้ๆเคียงกันนะครับ
นี่เราได้ทานกาแฟสดๆแม่แจ่มนะครับแล้วก็มาจากไร่
ไอ้ตัวเนี้ย
ที่ไม่ไม่มีสารเจือปนสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ครับ
และเป็นฝีมือของคนที่นี่ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าหากมีการส่งเสริม มีการนำเสนอข่าวหอมมากนะครับนำเสนอกระจายประชาสัมพันธ์ให้คนทั้งประเทศไทยก่อน
กลิ่นหอมหอมมาก ครับ
ได้รู้ว่า ทุกครั้งที่ท่านดื่มกาแฟท่านท่านรู้ว่าดื่มกาแฟที่ช่วย ชาวบ้าน ให้มีอิสระให้มีความเป็นไทยให้มีเสรีภาพให้มีความสุขมากขึ้นเนี่ยเราจะซื้อกาแฟ
ครับ
ที่มาจาก ทางเหนือ
ครับ
โดยเฉพาะที่แม่แจ่มที่เรามานั่งอยู่นี่แล้วถ้าเราวาดจินตนาการไปด้วยนะครับว่าขณะที่จิบกาแฟนี้นกเงือกธรรมชาติยังอยู่รอบๆตัว
ครับ
ชาวบ้านแถวนี้เนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกเลยครับว่า คนไทยทุกคนเนี่ย เชื่อมโยงกันไม่ว่าจะดังตรงหรือทางอ้อม
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีความตระหนักนี้หรือไม่มีข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอย่างที่คุณสมเกียรติจะเล่าให้ฟังบ่ายนี้บ่ายบ่ายโมงเราจะมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะไปตระเวน
ครับ ครับ
รอบๆแม่แจ่มนี่แหละครับเพื่อจะไปฟังเสียงของ ชาวบ้านเสียงผู้นำชุมชนเสียงปกติที่เราจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่านานๆได้ยินทีเหมือนกับว่า เราฟังเสียงคนต่างจังหวัดนี่เป็นเพียง เศษกระพี้ของชีวิตเราต้องกลับกันแล้วครับ เราฟังเสียงรอบประเทศไทยเพื่อจะมาปรับวิถีชีวิตของเราที่อยู่ทุกวันแล้วก็ลืมไป ว่าความอยู่รอดร่วมกันเนี่ย มันสำคัญกว่าความอยู่รอดของแต่ละคนแต่ละคนอยู่รอดได้ไม่ได้แปลว่าทั้งหมดเราจะอยู่รอดได้นะครับ ฉะนั้นรายการ Thailand Live ฟังเสียงประเทศไทยเนี่ยมีจุดมุ่งหมายตรงนี้ครับนั่งคุยจิบกาแฟอย่างกับคุณสมเกียรติอย่างนี้แหละครับที่จะมาเล่าให้เราฟังแล้วก็เราก็จะ เล่าถึง แก่นแท้ ของวิถีชีวิตปัจจุบันประเทศไทยวันนี้คนไทยวันนี้เป็นอย่างไรกันแน่เราช่วยกันหาคำตอบจากหมู่บ้านครับ เช้านี้ต้องขอบคุณคุณสมเกียรติที่มา
ครับ ครับอาจารย์ครับ
จิบกาแฟกับผมแล้วเราจะได้ช่วยกันตระเวนจะ
ครับ ผมจิบผมจิบแล้วยังรสชาติยังแหมยังติดอยู่ในปากเลย
ยังติดอยู่ในยังติดอยู่ในปากเลยนะ ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
ครับหอมมาก
เล่าสิเขียนสิแล้วก็ถ่ายเก็บกาแฟแล้วก็ให้ใครถ่ายวิดีโอนะแล้วคุณสมเกียรติเล่าแล้วก็ส่งขึ้นมาใน
ครับ ใช่ครับ ครับ คือ ครับ ใช่ครับ ครับ
ใน Facebook
ครับ ได้ครับอาจารย์ครับ
ของไทย พี บี เอส เพื่อเราจะได้เพราะว่ารายการนี้เราจะ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกคนเนี่ยต่อเนื่องนะครับไม่ใช่คุยกันทีเดียวจบนะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
คุณเราเจอกันแล้วเสร็จแล้วกรุณาเล่าเรื่องต่อมีวิดีโอมีเสียงมีภาพมีตัวหนังสือส่งมาเราจะกระจายต่อไปพูดถึงกาแฟแม่แจ่มอย่างนี้อย่าจบแค่นี้
ครับ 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 ครับอย่าอย่าจบคนนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการเน้นขายคุณภาพ
อย่าจบแค่นี้
ครับ
ใช่
คือตอนหลังเนี่ยคนส่วนใหญ่ซื้อกาแฟเพราะว่าเหมือนกับซื้อซื้อเพราะสงสารเพราะซื้อเพราะอยากช่วยแต่เราต้องการเน้นเรื่องคุณภาพ
ไม่ได้ ใช่
มาก่อน
เขาต้องซื้อเพราะมันดีจริง
ดีจริงครับ
อ่า
ไม่ใช่ซื้อเพราะสงสารหรือ
ไม่ใช่เพราะสงสารเพราะความสงสารอยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น
<laughs> เพราะหรือ หรือหรือเพราะอยากช่วยอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้กาแฟอยากให้ชิมดูจริงๆเลยครับอยาก
ครับ
ครับ
ครับฉะนั้นนี่คือ
อืม ครับ
อีกเช้าวันหนึ่งที่แม่แจ่มครับที่ ผมชวน คุณสมเกียรติคนท้องถิ่นที่นี่ที่มีประสบการณ์มีความรู้มากมาย และก็บ่ายนี้ผมก็จะไปตระเวนพูดคุยกับผู้คนอีกหลากหลาย ที่แม่แจ่มแห่งนี้จุดแรกของ Thailand Live ฟังเสียงประเทศไทยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กลับไปดูย้อนหลังได้แชร์ได้ เขียนความเห็นเข้ามาได้ อยากให้ผมไปเจอใคร อยากให้พูดกับใคร แล้วก็ชาวแม่แจ่มชาวเชียงใหม่อยู่แถวนี้ กรุณาเขียนข้อความเข้ามา ช่วยผมเดินทางร่วมกับเพื่อนพี่น้องแม่แจ่มเพื่อให้เสียงของคนแม่แจ่มดังก้องไปทั่วประเทศครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเช้าวันนี้ครับ ขอบคุณคุณสมเกียรติด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับครับผมครับ